คนที่เข้ามานะครับ จะมีแคบหมูแสนอร่อยที่สุดในโลกนะครับ
ใส
จะให้ทุกคนลองชิมกันนะครับ
กอดน้ำตา
โหกลิ่นก็หอมมากเลยครับ
โอบกอดหัวใจ
ซื้อกันเยอะๆนะคร
เป็นคัวามเศร้า
บ
ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสน
วุ่นวาย
หันไปหาเธอไม่เธอ
เธอไม่เจอ ใด เมื่อเธอเดินจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ต้องซื้อตะกร้าครับกดสั่งตะกร้าได้เลยครับสมมติว่าถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถกดสั่งตะกร้าแล้วก็สามารถชำระเงินได้เลยครับ
ฤดูร้อนไม่มีเธอ
ขายเก่งปะ
เหมือน
ต้องกดในร้านค้าครับแล้วก็มีตะกร้านะครับสามารถกดซื้อแล้วก็กดชำระเงินได้เลยครับชำระเงินก็สามารถชำระเงินผ่าน True Money Wallet ได้ครับแล้วก็หรือว่าจะชำระผ่านธนาคารทางโทรศัพท์ได้ครับ
ฤดูร้อนไม่มีเธอ
ขายเก่งปะพอได้ปะ
เหมือนเก่า
เอาขาดเธอ ครับ
ยืนมองท้องฟ้า
เออเราเป็นประธานบริษัทได้เลยสวัสดีครับท่านประธาน
เธอ
เหมือนเขา
เหมือนเก่าแค่เธอ
โหน้อง
ไม่ถึงแล้ว
ไม่ถือน้องเก่งมาก
พอ
เขาบอกว่าเพลงต่อไปของเพลงแค่เธอได้ไหม ของเจฟเซตเตอร์ได้ปะ
ไอ้ที่เขา หมายหัวแล้วประสงค์ร้ายแล้วอย่างเงี้ยประสงค์ร้ายแล้ว
ได้หรือเปล่า เขาบอกว่าแค่เธอได้หรือเปล่า
ประสงค์ร้ายแล้วแบบนี้
มีแบบ
กะจะเอามาแกล้งกันชัด
พี่นภาบอกว่าขอเพลงแค่เธอ
ๆโอ้ย
แค่เธอแบบขอแบบเสียงแบบเต็มเต็ม
ทำใจไว้ก่อนเลยนะผมบอกให้
เออ เพราะ
ทำใจไว้ก่อนเลยนะ
น้องน้องน้องลองเพราะน้องลองเพราะ
ผมเพิ่งตื่นดิเสียงยังไม่มาเลยเนี่ย ทำใจไว้ก่อนเลย อย่าคาดหวังจะได้ไม่ผิดหวัง
<laughs>
อู้ ได้ไหมวะ
ลองสิคะน้องทิวแต่พี่นภายังไม่เคยฟัง
ทุกเรื่องราวที่ผ่าน
ว้าว
ทุกคำคืนผ่านไป
หนูเป็นนายหน้าได้เลย
แบบนี้เรื่อยไป ไม่มีคุณค่าอะไร เมื่อมีเธอเข้ามา
น้องทิวพี่วีดีโสดแหม
ฉันก็เริ่มเข้าใจ
ขายเก่งจริงคนนี้
เวลาที่ผ่านมาคือรอเธอเธอใช่ไหม หากคืนนี้เรามองตาอย่างนี้กันเรื่อยไป
เจนะครับคุกติ๊ก
หากวันนี้เรา
คุกเท่านั้นครับไม่มีคำอื่นนะคุกเท่านั้น
ยังคงจับมือกันเรื่อยไป จะ โลกทั้งใบ มันดับสลายลงก็คง
นี่คือเคิร์มตามแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร แค่เธอ แค่มีเธอ
จับลงที่จีบกล้องเหรอ
ไม่ถึงอ่ะ ดูจริงด้วย
เราเหรอเราเพิ่ง 14เอง
โลกที่ไร้ดวงดาวเด่นสองเราที่กันไป
คุกเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่หรอก <laughs> ไม่คุกไม่คุกไม่คุก
นานเท่าไร ฉัน หายอ่ะ
เสียงน้องไม่มาน้องเพิ่งตื่นให้อภัยน้องหน่อย
โทษครับ เดี๋ยวว่างๆอัดลง story ดีกว่า
มี
เพลงนี้ถือว่าแก้ตัว
ได้เพลงได้เพลง ได้เพลงพูดไม่ค่อยเก่งปะ
เฮ้ยเคยฟังแต่ร้องไม่ได้
อืม
ชม
เศร้า
เฮ้ยใครติดตามมันเนี่ย
เออมีใครติดตามน้องไปฮะทุกคนใครติดตามน้องนะวีดีคุกนะบอกเลยเราบอกไว้ก่อน
P.M. ใครอ่ะ
เราบอกไว้ก่อนว่าคุกเท่านั้นนะครับ
เอ้ยฟอกลับเลย
<laughs> คุกเท่านั้นนะครับคุกจริงๆพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นแซวแซวเล่น
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตามน้องได้หรอกนะ เป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆนะครับน้องฟอกลับเย้ เย้
ขอบคุณครับ
อะไรขนาดนั้นทำจริงทำอะไร ทำจริง
พักแป๊บหนึ่ง พี่จะลงไลฟ์กี่โมงนะวันนี้
วันนี้ขอสักประมาณสักสี่ทุ่ม สี่ทุ่ม40ดีป่ะ สักแป๊บหนึ่ง
โทษโทษโทษ ไม่ไปไหน เห็นเดินเข้า
สวัสดีครับพี่ย่าบอกว่ามาแป๊บเดียวแล้วก็ลงแล้ว
กลัวเข้ากล้อง
<laughs> ย่าโอเอ <laughs> เอ เออเออเราไม่สำคัญแล้วอ่ะเราไม่สำคัญแล้วอ่ะก็อย่างนี้แหละเราไม่สำคัญหรอก <laughs> บล็อกวีดีโอน500จริงเดี๋ยวบอก แบบ เดี๋ยวบอกแบบ ตีหนึ่งเลยเหรอโหย โหดึกมากเลยตีหนึ่ง น้องทิวพรุ่งนี้วันเกิดบีบีดีจัดมาหนึ่งบทเพลงเพื่อพี่
เฮ้ย
<laughs> เพื่อพี่
เองยังไม่มาดิเดี๋ยวค่อยส่งให้ได้ไหมอ่ะ
เพื่อพี่เออ
ทักมาขอเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
พรุ่งนี้ไม่มีครับพรุ่งนี้ วันเสาร์ครับ ใครที่ยังไม่ซื้อของเรานะครับสามารถซื้อได้นะครับผม มาซื้อกันเยอะๆนะครับ อร่อยมากอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆไม่ได้แบบไม่ได้โม้ไม่ได้โม้นะครับทุกคน <laughs> อ่ะลง story ก็ได้แท็กมาแท็กมา
แถมลายเซ็นกับโปสการ์ดไปในแคปหมูแล้ว
<laughs> มาอัปเดตบ้างดีกว่าเป็นไงบ้างทุกคนวันนี้แบบ
Q&A Q&A
เหนื่อยกันไหม ทำงานมาทั้งวันวันนี้ก็รู้สึกว่าวันหยุดเป็นวันที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากหยุดกันมากที่สุดเลยนะเพราะว่า เหมือนวันหยุดอ่ะมันเป็นวันศุกร์ใช่ปะล่ะแล้วพรุ่งนี้ก็วันเสาร์อะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าพรุ่งนี้ก็อยากไปพักผ่อนไปเที่ยวหรือว่าไปใดๆก็เถอะ ประชุมทั้งวันเครื่องจักรเสียเก่ง <laughs> เข้าใจเข้าใจในระบบโรงงานอะเครื่องจักรเยอะมากแล้วมันเสีย
พยายามฝึกร้องเพลงอยู่อะแต่ว่าจังหวะยังไม่ได้เลย
สู้ๆนะ น้องเก่งที่สุด ไม่ได้หยุดเจ้าทำไมอ่ะทำโอเพิ่มเหรอ
ขึ้นมา
เก่งแล้วนะสู้ๆนะครับนะโมเป็นกำลังใจให้
วันนี้เริ่มเปลี่ยน เสียง กำลังวุ่นวาย ได้แหละ แต่ไม่แม่นเลยเพลงนี้
วันอาทิตย์มีเรียนโอ้มีเรียนทุกวันเลยเหรอดี
จะได้เก่งๆง่าย
มีเรียนทุกวันแบบเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมนะโม
มีเรียนทุกวันอย่างนี้ต้องเอาแคบหมูไปกินระหว่างอ่านหนังสือแล้ว
<laughs> สั่งไปแล้วนะโมสั่งไปแล้ว
สั่งอีก
สั่งอีกเออสั่งเยอะ <laughs> พรุ่งนี้ไปแก้งานหาคนออกแบบแม่พิมพ์เก่งๆอยู่
จะได้กินเยอะๆกินเยอะๆจะได้โตเร็วๆโตขึ้นมาเป็นแคบหมู
อ่า คน <laughs> นี่ไงเราเก่งสุดแล้วเราไม่ต้องจ้างใครหรอกวีดีเราทำเอง เข้าใจแบบโปรเจกต์ก็จะแบบตามมาเรื่อยๆนะ
ฉัน ตื่นขึ้นมา ในตอนเช้าพบว่าเมืองเริ่มเปลี่ยน เสียงผู้คน
โปรเจกต์มาแบบ
กำลังวุ่นวา
เราเข้าใจเลยแบบ โปรเจกต์มันจะแบบมาใหม่เรื่อยๆอะ
ย คงเป็นเพราะว่าเดือนนี้มัน เป็นเดือนที่ทุกคนรอคอย
แหมอยู่เป็นปู่ขนาดนี้ปู่บริษัทขนาดนี้จะขี้เกียจได้ไงฮะ
อยากถือ ไว้ ไม่อยากให้มันเคลื่อนไหว หายไป
เข้าใจแบบระบบโรงงานแบบบางอย่างแบบมันกดดันเหมือนกันนะเวลาแบบเราทำงานอะไรแบบเนี้ยใช่จะเอาไปฝึกงานแล้วก็รู้สึกว่า
นี้เพื่อรอใครสักคน
มันก็ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละคนก็
จะกลับมา หวนคืนมาในวันที่เหน็บหนาวคริสต์มาสนี้
เร่งเพื่อที่จะแบบให้งานตัวเองมันเสร็จอะ
ฉันเขามีเธอได้ไหม
แล้วเด็กมันมามันก็อยู่มันก็เยอะมาก
ไม่ต้องรีบร้อนอยู่ด้วยกันอีกหน่อย Let's have some
ไปแล้วซื้อแคปหมูพี่ ยัง
in this night ชอบหน้าหนาวที่มีเธอ
<laughs> ไปสมัครงานบริษัทกล้องโห
ไฟ สะท้อนมา
เอางั้นเลยหรือ
ผู้คนเริ่ม
เรา ฝึกงานแล้วเราก็พอละ <laughs> เราแบบเออเข้าใจแล้วว่าเป็นยังไงมันเหนื่อย
ร้องไงวะ
มันแบบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริง
คงเป็นเพราะว่าเดือนนี้มัน เป็นเดือนที่ทุกคนรอคอย
มาสิเดี๋ยวให้แบบ
อยากจะหยุด
ให้หมูไปเพิ่มพลังงานนะ
ไม่อยากให้มันเคลื่อนไหว หาย
เดี๋ยวส่งแบบ เดี๋ยวส่งแบบตัวช่วยไปช่วย แค่แคบหมูอีกแล้วเหรอ ขายจนขายแล้วนะ <laughs> แคบหมูนะครับใครสนใจก็สามารถซื้อได้นะครับ อร่อยมากครับจริงๆอร่อยจนผมอิ่มแล้ว ขอเพลง Only Monday หน่อย
Only Monday เหรอ
ได้ปะ
Only Monday รู้จักเป็นชื่อวงไง Only Monday
ขอเพลงอะไร
Only มัน
แล้วพี่นภาบอกว่าขอร้องเพลงเธอทางนั้นหน่อย
หมายถึงพี่เขาจะร้องเหรอได้เลย
ใช่เดี๋ยวพี่เขาจะร้อง
เพลงอะไรนะ
เธอทางนั้น ของกรุ๊ปไรเดอร์
รู้จักแต่คนทางนั้นน่ะ
เธอทางนั้น
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักน้อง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 ไม่รู้จัก
เรียบร้อย ฟังแต่จองกุ๊กไงวันนี้จบ
เออเขาบอกว่า เพลงที่น้องทิวร้องได้แล้วกัน
โอ้โห ขอโทษ
<laughs> อ่ะ Only Monday มาก่อน มีสักเพลงมา
ได้
พี่วีดีพี่วีดีคนโปรด <laughs> ทำไมอยากให้น้องเพลงของจงกุกเหรอ
ต้นฉบับเป็นเกาหลีผมจะร้องเป็นเขมรนะดิ
<laughs> เต้นแบบจองกุกด้วยนะ <laughs> โหโหดเกินทำไมโหดเกิน
ใจ เธอที่เหมือนเดิม แววตาที่ฉันเคยสัมผัสจะได้นะ
เออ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  คิว
ได้ปะวะเดี๋ยว
น้องเก่งน้องเก่งน้องน้องก็เก่ง ยังไม่ได้ฟังเลยพอมากแล้ว
ยังยัง
ขายเก่งที่สุดคนนี้
ยัง เพลงอะไรอะเป็นจัง
ขายเก่ง number one เออ
เคยหลับตา
งี้พี่ย่าต้องดูผมไลฟ์ทุกวันแล้วปะ
ในทุกทุกคราที่เรา ทำไมคอร์ดมันแปลกจัง
ขอบคุณครับ ใจมันรักด้วย ก็มาทุกวันสิคะได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาทุกวันนะครับ
มันเดินสวนกัน
อืม
ว่าคงจะไม่รู้ ว่าเธอนั้นคอยหลบตา
น้องร้องไปแล้ว
ในทุกทุกคราวเวลาที่เรา
เลือก พี่วีดีบอกว่าร้องเพลงบรรยากาศละกันพี่เลือกให้ละ
เอา แป๊บ
น้องมันอารมณ์ feel กำลังมาบอกว่าเรื่องบรรยากาศ <laughs> ได้เหรอ
ได้ไม่เป็นไร
ได้ครับ
จะถึงไหมอ่ะ
ได้เลยพี่ย่า
เป็นล้าน
พี่ไปฝึกเพลงบรรยากาศมานะ
ดูเธอมาคนที่มีอยู่เป็น
เป็นล้าน
ล้าน แต่ทำให้หัวใจฉันมันกลับอ้างว้าง เหมือนว่าโลกตัวที่มันวุ่นวายกำลังค่อยๆหายไป ร้านที่ฉันเคยพาเธอไปตอนนั้น ตอนนี้ไม่มีใครมีเพียงแค่ตัวฉัน กับแก้วที่มันรินบางๆมันทำให้ฉัน นั้นคิดถึงเธอ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอ
ดำสีดำดำ ภายใน พอปะ
ที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีเธอ อีกแล้ว อยู่กับฉากเดิมๆที่เดิมๆวนแบบนี้ทุกครั้งไปอยู่ภายในใจแค่ในใจยังไม่ลืมภาพอดีตรักนั้นที่เราเคยผ่านรักนี้ที่ไม่มีทางทำให้ดีกว่า
พอปะ พอมากปะ อ้าวพี่ยาต้องไปแล้วเหรอ
นี้
โอ้ย สู้ๆนะคะพี่ย่า
โอ้ยเห็นอยู่นะ
พี่ย่าทำงานใช่ไหม หรือว่านอนแล้ว
คง
ได้เลยครับบ๊ายบายฝันดีนะครับพี่ย่าเอ้าต้องทำงานเหรอนึกว่านอนนี่แบบเวลาผมนอนละ ได้เลยครับพี่ย่า <laughs> รักที่สุด
ว่าคงจะไม่มีวัน
<laughs> บ๊ายบายครั
ที่ความสัมพันธ์
บ ตั้งใจทำงานนะครับพี่ย่าสู้ๆนะครับ
ของเธอและฉัน
จุ๊บ
จะคืนกลับมา และในตอนนั้นที่เดินจากไปก็เพราะในใจ
ๆ <laughs> แซวเล่นแหม
ยังไม่รู้สึก
โอเคครับสู้ๆนะครับพี่ย่า
ว่า
ฝันดีครับบ๊ายบาย
ลึกๆจริงๆคือฉันที่ทำพลาดไป หากได้ย้อนเวลาอีกครั้งฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ได้เลยครับ ได้เลยครับฝันดีนะครับพี่ย่าเอ้ยไม่ใช่
ฉันเพิ่งเข้าใจ
เราแบบเรา
ตอนนี
ไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
้
พี่ย่าบอกว่ายังไม่นอน7 โมงเช้านอนไม่ได้
ฉันนั้นคือคนใจร้า
<laughs> ตั้งใจทำงานนะครับพี่ย่าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ
ย ฉันคือคนที่ทำเธอ
แล้วก็ ขอให้
ร้องไห้
พี่ย่าได้มีเงินเข้ามาเยอะที่สุดเลยนะครับ
เสียน้ำตามัน
บ๊ายบาย
ที่ฉัน ที่เดินหนีออกมา
สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอครับ
ปล่อยให้เธอต้องเดินจมคราบน้ำตา
<laughs> จุ๊บๆด้วยบ๊ายบาย
แต่ฉันมาขอโทษกับเธอในวัน
วันที่สายไป ทันไหมไม่ทันนี่คือต้องรีเลย์กลับมาแล้วนะ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> พี่อารัวมาก
ว่าเธอ
ขอบคุณนะครับโอ้โห สุดยอดมากเว้ยพี่ย่าอีกแล้วขอบคุณครับ
รู้
พี่ย่าเปิดตัวมาก็อลังการออกไปก็อลังการ
คงจะไม่มีวัน
ขอบคุณครับ
กลับมารักกันและฉันก็รู้
<laughs> ขอบคุณนะครับ
ตลอดมา
บ๊ายบาย
แต่ในตอนนั้นที่เดินจากไป
บ๊ายบายครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆนะคิดถึงเหมือนกัน
ไม่รู้สึก ว่าลึกๆจริงๆคือฉันที่ทำพลาดไป หากได้ย้อนเวลาอีกครั้ง
อย่าไป บ๊ายบา
ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ย สู้ๆนะครับตั้งใจทำงานนะ
เพราะฉันเพิ่งเข้าใจ ในตอนนี้ ว่า
ฉัน
นั้นคือคน
เป็นคนใจร้ายฉันคือคนที่ทำเธอร้องไห้
ฉันคือคนที่ทำเธอ และเสียน้ำตา
มันเสียน้ำตา มันผิดที่ฉันที่เดินหนีออกมาปล่อยให้นะ
มัน ที่เดินหนี ปล่อยให้เธอต้องเดินจม
ร้องเพลงร้องผิดครับ
คราบน้ำตาและฉันมา
ฉันอยาก
ขอโทษกับเธอในวันที่สายไป
ในเธอในวันที่สายไป ไม่เคยฟังเพลงนี้นะครับ <laughs> แต่ก็อยากร้องเป็นไง ขอเพลงได้ไหมได้สิเพลงอะไร
โอ้ยอย่าแกล้งกันละกัน
เอาเพลงอะไรเพลงอะไรไปเถอะเธอ
โอ้โห ฆ่ากันจะชัดๆนี่กะจะเชื่อสดเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวน้องก็จะเป็นนักดนตรีสดละให้มันร้องหน่อย
ยากนะ ยากนะเพลงอื่นได้ไหม
ให้มันร้องหน่อยเดี๋ยวมันจะเป็นนักดนตรีสดละ <laughs> แบบว่าคือแบบขอเพลงก็คือแบบ
เอามาเชือดกันทั้งนั้น
เป็นนักดนตรีคนอื่นขอเลย น้องเพลงสุดท้ายอ่ะเพลงเพลงไปเถอะเธอเพลงอะไรนะ
โอ้แซ่บไปเถอะเธอไม่ไหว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 
เพลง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 ไปเถอะเธอไม่ไหวน้องบอกไม่ไหวอ่ะทำไงดี
เชื่อสดเลยอย่างนี้เอาแคบหมูมาทิ้งกันดีกว่า
เออแคบหมูซื้อนะทุกคน <laughs> เฮ้ยกินจนอิ่มแล้วอ่ะเอาดีผมอะอิ่มอะ น้องเพลงสุดท้ายฝันดีนะคะพี่มุ บ๊ายบาย
มาอันนี้ดีกว่า เลือกเองเลย
อ่าเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
เรื่องจริงเรื่องจริง
เพลงสุดท้ายนะครับ
FC เลือกให้นี่แต่ละเพลง
อือฮึ
ไม่ใช่อะไรนะแต่ว่าแบบแสบคอมาก นี่มันจะมีคอร์ดอยู่ ไม่ใช่คอร์ดนี้นะ ไม่เป็นไร
เรื่องจริงที่วีดี ชอบน้องทิว
เธอคงพอรู้ ในสิ่งเหล่านี้
แรงมาก ไอแป๊บ
โดยไม่มีถ้อยคำบอกไว้ เธอคงพอรู้
ขำกันใหญ่ขำกันใหญ่
จากทุกความเป็นไป ในวันที่สองเราใกล้กัน
อู้
แม้ในวันนั้น
ขอบคุณครับ
ยังยืนเพียงฝัน เป็นแค่เพียงเมื่อวานผ่านไป เธอคงพอรู้ ไม่ว่านานเพียงใด
อือฮึ
ไม่นานเกินไปให้ใจฉันจำ จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เมื่อครั้งมีเธอและ
น้องจะหมดลมหายใจแล้วให้น้องร้องเพลงนี้
รู้สึก
น้องบอกหายใจพี่ผมหายใจไม่ออก
ครั้งนี้ ยังไงให้เป็นความคิดถึง มานานเท่า ไรเธอจะอยู่ ในใจเป็นเรื่องจริงในความ ทรงจำ ตอนนี้ก่อน
ได้เลย
หมดแล้ว
ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
หมดกล้องแล้ว บ๊ายบายครับ
<laughs> พักผ่อนกันเยอะๆบ๊ายบาย ไปแล้วนะ40แล้วบ๊ายบายฝันดีนะ ฝันดีโดน คิดถึงกันไหมเดี๋ยวคิดถึงเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
เสียงแห้งแล้ว
ใช่ลงไลฟ์แล้วนะบ๊ายบายนะคิดถึงกันมากๆเลยนะนะโมบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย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 
เย่
ขอบคุณนะที่มาช่วยอุดหนุนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบส่งให้ตอนเช้านะครับขอบคุณมากๆรักนะครับ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ฝันดีนะรีบนอนด้วยรีบนอนดึกแล้วบ๊ายบายนอนไวๆมั่ง